สวัสดีครับเพื่อนเพื่อนชาวไบเกอร์ทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง bikevibe แหล่งรวมความมันของคนรักมอเตอร์ไซค์ไม่ว่าจะบิ๊กไบค์หรือรถแต่งสายซิ่งสายคลาสสิก ที่นี่เราจะพาเพื่อนๆไปอัปเดตข่าวสารรถใหม่ๆรีวิวแบบละเอียดฟังเสียงเครื่องจริงๆ และอัปเดตราคากันให้รู้ก่อนใคร ถ้าชอบรถแรงๆชอบบิ๊กไบค์ต้องกดติดตามไว้เลยนะครับ วันนี้ผมมาจะพาเพื่อนๆไปเจอกับตัวโหดจากอิตาลีที่หลายๆ คนรอคอยกับ สองพันยี่สิบห้า Ducati Panigale วี สี่ รุ่นใหม่ล่าสุดที่บอกเลยว่าดุดันยิ่งกว่าเดิม ดีไซน์สวยเฉียบสมรรถนะจัดเต็มและเทคโนโลยีระดับสนามแข่งที่ใส่มาให้แบบไม่มีกั๊ก ใครที่เป็นสาวกดูคาติบอกเลยว่ารอบนี้ไม่ควรพลาดจริงๆครับ มาเริ่มกันที่ดีไซน์ภายนอกกันก่อน ตัวรถยังคงเอกลักษณ์ของพานิกาไว้ได้อย่างลงตัวทั้งไฟหน้าเลดแบบคู่ทรงเฉียบคมโครงแฟริงที่ออกแบบใหม่ให้แอโรไดนามิกมากขึ้น มีการเสริมปีกวิงเล็ตที่ด้านข้างช่วยเพิ่มแรงกดด้านหน้าในช่วงความเร็วสูง วัสดุตัวถังเป็นอลูมิเนียมโมโนโกกที่เบาและแข็งแรงตัวสีที่เปิดตัวในปี สองพันยี่สิบห้า จะมีให้เลือก สอง สีคือแดง Rosso Ducati และสีดำ Steel Black ซึ่งเป็นสีใหม่ที่เพิ่มความดุดันให้ตัวรถแบบสุดๆ ขนาดมิติตัวรถมีความกว้าง แปดร้อยสิบ มิลลิเมตร ความยาว สองพันเจ็ดสิบ มิลลิเมตร ความสูงเบาะ แปดร้อยสามสิบห้า มิลลิเมตร น้ำหนักตัวเปล่าอยู่ที่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสี่จุดห้า กิโลกรัมเท่านั้น ซึ่งถือว่าเบามากสำหรับบิ๊กไบค์ระดับนี้ ขุมพลังยังคงใช้เครื่องยนต์ Desmosedici Stradale วี สี่ ขนาด หนึ่งพันหนึ่งร้อยสาม ซีซี สี่ สูบ วี เก้าสิบ องศาระบายความร้อนด้วยน้ำและออยล์ระบบวาล์ว Desmodromic อันเป็นเอกลักษณ์ของดูคาติให้กำลังสูงสุด สองร้อยสิบแปด แรงม้าที่ หนึ่งหมื่นสามพัน รอบต่อนาที และแรงบิดสูงสุด หนึ่งร้อยยี่สิบสามจุดห้า นิวตันเมตรที่ เก้าพันห้าร้อย รอบต่อนาทีรอบนี้ปรับจูนใหม่ให้ตอบสนองดีขึ้นในรอบกลางและปลายระบบเกียร์เป็นแบบ หก สปีดพร้อม quickshifter ทั้งขึ้นและลงระบบคลัตช์ slipper clutch ช่วยป้องกันล้อล็อกขณะ change เกียร์แรงแรงเสียงเครื่องยังคงดิบกระหึ่มตามสไตล์ วี สี่ ที่ใครได้ยินก็ต้องเหลียวมองระบบช่วงล่างด้านหน้าใช้โช้ค Öhlins เอ็น พี เอ็กซ์ ยี่สิบห้าส่วนสามสิบ ยู เอส ดี ขนาด สี่สิบสาม มิลลิเมตร ปรับได้ทุกค่าทั้ง Compression Rebound และ Preload ส่วนด้านหลังเป็นโช้ค Öhlins ที ที เอ็กซ์ สามสิบหก ปรับได้เช่นกันพร้อมสวิงอาร์มแขนเดี่ยวที่โชว์ล้อหลังได้เต็มเต็มระบบเบรกด้านหน้าเป็นของ Brembo Stylema Monoblock Caliper สี่ ลูกสูบคู่กับจานเบรกคู่ขนาด สามร้อยสามสิบ มิลลิเมตร ส่วนด้านหลังใช้คาลิเปอร์สองลูกสูบกับจานขนาด สองร้อยสี่สิบห้า มิลลิเมตร ระบบเบรก เอ บี เอส Cornering จาก Bosch ที่ปรับระดับได้ สาม โหมดช่วยเสริมความปลอดภัยขณะเบรกในโค้งได้อย่างมั่นใจ ระบบอิเล็กทรอนิกส์จัดเต็มเหมือนเดิม ไม่ว่าจะเป็น Traction Control Wheelie Control Engine Brake Control Slide Control Power Launch Control และระบบ Adjustable Riding Mode ให้เลือกถึง ห้า แบบทั้ง Race A Race B Sport Street และ Wet มาพร้อมหน้าจอ ที เอฟ ที ขนาด ห้า นิ้วที่แสดงข้อมูลครบทุกอย่างทั้งรอบเครื่องยนต์ ความเร็วเกียร์ Riding Mode อุณหภูมิและระบบต่างๆที่กำลังทำงานอยู่ ซึ่งปรับแต่งได้ผ่านปุ่มควบคุมที่แฮนด์ได้ทันที นอกจากนี้ยังรองรับ Ducati Multimedia System สำหรับเชื่อมต่อสมาร์ทโฟนและหูฟังบลูทูธได้อีกด้วย ระบบไฟส่องสว่างเป็นแบบ Full แอล อี ดี ทั้งคันพร้อมไฟ ดี อาร์ แอล ดีไซน์ใหม่ที่ดูทันสมัยมากขึ้น ระบบ Cruise Control และระบบ จี พี เอส Lap Timer ก็มีติดตั้งมาให้จากโรงงานเรียกได้ว่าครบทุกอย่างที่บิ๊กไบค์ตัวท็อปควรมี เรื่องสมรรถนะตัวเลขทดสอบจากโรงงาน ศูนย์ถึงหนึ่งร้อย กิโลเมตร ชั่วโมง ทำได้ใน สามจุดหนึ่ง วินาทีความเร็วสูงสุดอยู่ที่ สามร้อยสิบสอง กิโลเมตร ชั่วโมง รอบปลายไม่มีอาการสะบัดเพราะได้ระบบ steering damper จาก Öhlins มาช่วยซับแรงสะเทือนขณะขับขี่ที่ความเร็วสูง สำหรับราคาเปิดตัวในยุโรปอยู่ที่ประมาณ สองหมื่นเก้าพัน ยูโร หรือราวๆ หนึ่งล้านหนึ่งแสนสองหมื่น บาทไทย และราคาจำหน่ายในประเทศไทยคาดการณ์ว่าจะอยู่ที่ประมาณ หนึ่งล้านสามแสนเก้าหมื่น บาทสำหรับรุ่น Standard และ หนึ่งล้านห้าแสนเก้าหมื่น บาทสำหรับรุ่น S ซึ่งจะได้ช่วงล่าง Öhlins อิเล็กทรอนิกส์และอุปกรณ์ตกแต่งพิเศษเพิ่มเข้ามาใครที่อยากได้ตัวโหดโหดไว้ซัดในสนามหรือขี่โชว์ในกลุ่มเพื่อนบอกเลยว่า สองพันยี่สิบห้า Ducati Panigale วี สี่ คันนี้ไม่ทำให้ผิดหวังแน่นอนด้วยดีไซน์ที่หล่อขึ้นสมรรถนะที่แรงขึ้นระบบอิเล็กทรอนิกส์ที่ล้ำขึ้นและเสียงเครื่อง วี สี่ ที่ดังกระหึ่มสะใจเหมือนเดิมสาวก Ducati ตัวจริงไม่ควรพลาดอย่างเด็ดขาดครับเป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับข้อมูลตัวเต็มของ สองพันยี่สิบห้า Ducati Panigale วี สี่ ที่ผมนำมาฝากกันในวันนี้ใครที่ชอบรถแรงๆแบบนี้คอมเมนต์บอกกันไว้ได้เลยนะครับว่าชอบจุดไหนที่สุด หรืออยากให้ช่อง bikevibe พาไปรีวิวคันไหนเพิ่มเติมก็บอกกันได้เลย ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์กดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไว้ด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆที่เราจะนำเสนออีกเพียบสำหรับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ